กฎใจของเขา ผมเองตอนแรก ก็คิดครับว่าถ้าเราพูดไปแล้วเขาจะทำไหมนะคิดหนักทั้งคืนแล้วสรุปไปเองว่าเขาจะทำแน่เขาทำแน่ คิดย้ำซ้ำแล้วซ้ำอีก หาเหตุผลร้อยแปดและสรุปเอาเองว่าเขาต้องทำกับเราแน่นอนเลยนะวันถัดไปผมก็ไปคุยกับเพื่อนครับเพื่อนพูดกับผมว่าทำไมแกกลายเป็นแบบนี้ได้ล่ะฮันกิว มีอยู่วันหนึ่ง ผมคิดว่าผมจะไปพบคนไปอธิบายธุรกิจไปแนะนำสินค้าให้ครบสิบคนต่อวันให้ได้เลย ถ้าอธิบายธุรกิจไม่ครบสิบคนจะไม่ยอมกลับบ้านเด็ดขาด ผมตั้งใจไว้แบบนี้ครับ วันนั้นจะเที่ยงคืนอยู่แล้ว แต่ผมไปเจอได้แค่เก้าคนผมเลยไปคอนโดของเพื่อนที่อยู่ในซอยระหว่างทางกลับบ้านนะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็เที่ยงคืนแล้วผมก็คิดหนักเลยว่าจะเรียกเขาออกมาเจอดีไหมเนาะ ผมนั่งคิดหนักอยู่บนชิงช้าที่สนามเด็กเล่น ฝนก็ตกซะด้วยในตอนนั้นแล้วผมก็คิดว่า อย่างน้อยก็ต้องรักษาสัญญาที่ให้กับตัวเองวันนี้โต้รุ่งเลยกันแล้วกัน แต่ผมรู้สึกว่าน้ำค้างที่หยดบนไหล่ผมมันหนักมาก จนรู้สึกปวดไหล่ไปหมดผมนั่งแบบนั้นประมาณสามสิบนาทีก็คิดว่าไม่ได้การละเพื่อนคนนั้นดูยังไงก็ไม่น่าจะทำแต่ผมอยากกลับบ้านมากเลยโทรหาเพื่อนคนนั้นครับ ตอนนั้นผมไม่กล้าพูดตรงๆครับพูดอ้อมไปอ้อมมาวกไปวนมานะครับพอพูดเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนคนนั้นก็ถามผมว่าแล้วจะให้ฉันทำยังไง ผมก็บอกไปว่าช่วยซื้อสกินแคร์เซตหนึ่งให้ภรรยานายหน่อยเพื่อนผมบอกกลับมาว่าแล้วทำไมไม่บอกแต่แรกพูดอ้อมกับฉันตั้งสามสิบนาทีเลยเนี่ยเอามาให้ฉันกล่องหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันโอนเงินให้ลองฟังดูแล้วนายก็เริ่มทำธุรกิจที่ดูเข้าท่านะ นี่ไม่ใช่คำพูดที่จะออกจากปากเพื่อนคนนั้นเลยนะครับแต่เขาพูดแบบนั้นนะ ผมเลยรู้สึกเลยครับว่าอ๋อจะทำไม่ทำมันอยู่ที่ใจของเขานี่เอง และตอนนั้นสิ่งที่ผมค้นพบคือกฎใจของเขาครับ กฎใจของเขาจะพูดไหมอยู่ที่ใจของเราจะทำไหมอยู่ที่ใจของเขา